สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดแมวเหมียวเข้าทุกงวดนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เรามาตามต่อกันเลยนะคะ ให้โชคปังๆเลย4งวดนะคะสำหรับต้นข่อยโบราณนะคะ อายุกว่า 300 ปีนะคะ งวดนี้ชาวบ้านตามต่ออย่างไวเลยนะคะ ให้โชคลาภกันมา4งวดติดๆเลยนะคะ ชาวบ้านแห่ขอโชคลาภต้นข่อยโบราณอายุกว่า 300 ปีนะคะ หลังงวดวันที่ 16 เดือน 9 2565 ถูกลอตเตอรี่กันนับแสนนะคะ จนจ้างหนังมาฉายแก้บนนะคะ มีรายงานมาว่านะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาคือวันที่ 19 กันยายนนะคะ ที่วัดบ้านเบงนะคะ หมู่ 2 ตำบลศรีนรงค์ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ ได้มีชาวบ้านออกมารวมตัวกัน เพื่อมาขอเลขเด็ดที่บริเวณต้นข่อยโบราณนะคะ อายุกว่า 300 ปีนะคะ ที่อยู่ภายในวัดและยังมีการว่าจ้างภาพยนตร์มาฉาย เพื่อมาแก้บนด้วยนะคะ จากการสอบถามชาวบ้านบอกมาว่า เนื่องจากเมื่องวดที่ผ่านมานะคะ ได้มีคนในหมู่บ้านมาขอเลข แล้วก็ได้มาบนบานศาลกล่าวไว้ว่านะคะ หากนำเลขเด็ดที่ขอได้นั้นไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วถูกรางวัลก็จะนำภาพยนตร์นะคะมาฉายแก้บนให้นะคะ และปรากฏว่าตัวเลขที่ขอได้นะคะ ก็ถูกรางวัลนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลจริง ๆนะคะ โดยถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 75 นะคะ และเลขรางวัลที่ขอได้อีกชุด ก็ตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 อีกนะคะ ก็คือเลข 03 นะคะ จนได้จ้างละภาพยนตร์มาฉายนะคะ เพื่อแก้บนในครั้งนี้นะคะ ซึ่งนับเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ ที่ให้เลขแม่น และชาวบ้านก็ถูกรางวัลได้เงินกันนับแสนบาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับเลขเด็ดงวดนี้ที่จะถึงนี้นะคะ ชาวบ้านก็มาขอกันได้อีกนะคะ มีเลข 23 นะคะ แล้วก็ 52 นะคะสำหรับเลขธูปนะคะ เสี่ยงทายได้เลข 305 นะคะ หรือว่าใครเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เลขธูปนะคะ จะได้เลข 305 นะคะ ส่วนเลขเสี่ยงเซียมซีขอก็จะได้ 23 และ 52 นะคะ เลขมีไม่กี่ตัวนะคะ หาซื้อลอตเตอรี่กันไว้แต่เนิ่นๆเลยนะคะ ก่อนที่จะตรงกับเลขดังนะคะ จะหาซื้อยากนะคะ เราได้ก่อนเรารีบซื้อไปเลยนะคะ ตัวเลขที่ได้ชาวบ้านก็บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เท่านั้นเองนะคะสำหรับผู้ที่จะโชคดีนั้น ถ้าจะซื้อเลขอะไรมันก็จะออกมันก็จะถูกนะคะ เพราะทุกคนไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะคะ อยู่ที่โชคลาภของเราด้วยนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ร่วมรับชมและรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ